เตรียมพบกับ autolifethailand.tv โฉมใหม่ในทุกช่องทางครับ เว็บไซต์ YouTube Facebook และ TikTok ครับ ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวในสามนาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic สวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิทุปดมครับ และวันนี้เราอยู่ที่งานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบสี่ บูธแรกค่ายแรกที่เราพาท่านผู้ชมมาชมพลาดไม่ได้กับรถที่อยู่ด้านข้างเรา Mercedes-Benz E-Class ใน model year ใหม่ล่าสุดวันนี้เปิดตัวที่งานบางกอก International Motor Show เราเคยขับกันที่ต่างประเทศไปแล้วว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรวันนี้มาโชว์ตัวแล้ว และเราจะไปดูสเปคประเทศไทยว่าเป็นอย่างไร ราคาค่าตัวเป็นอย่างไร แต่เขาบอกว่าราคาค่าตัวเร้าใจมาก สี่ ล้านนิดๆจริงหรือไม่จริง เดี๋ยวเจอกับผู้ชายคนนี้ครับ พี่กายครับ สวัสดีครับพี่กาย
สวัสดีครับพี่เต้ยครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
รบกวนพี่กายอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วรบกวนในเจ้าตัว อี คิว เอส ใช่ไหมครับ ในตัวหน้าใหม่
ครับ
เนาะวันนี้ขออนุญาตรบกวนพี่กายกับเจ้าตัว E-Class ใหม่
ครับพี่
ผมไปขับมาที่เมืองนอก
เป็นไงบ้างครับ
ในเวอร์ชั่นเมืองนอก เนียนยังคงเป็น E-Class ที่ชัดเจนมากๆ ความเป็น Mercedes-Benz ในเรื่องของช่วงล่าง แต่ในเรื่องเทคโนโลยีมันใหม่หมดเลย มันเป็น generation ใหม่ของ E-Class ต้องบอกแบบนั้น
ถูกต้องครับพี่เต้ยครับ
คำว่า E-Class ในวันนี้ครับโจครับ ถ้าท่านผู้ชมใช้เวอร์ชันนี้ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ เขาก็ดีในเวอร์ชันนี้ แต่พอก้าวขึ้นมาที่เวอร์ชันนี้แล้ว เป็น generation นี้ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบ เป็นอีกหนึ่งความรู้สึก เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยี
ครับ
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะนี่ขึ้นมาแพลตฟอร์มใหม่
ครับ ครับผม
ในเรื่องของซอฟต์แวร์ก็ใหม่หมด
ทุกอย่างใหม่หมดครับพี่เต้ย
เครื่องยนต์เป็นยังไง วันนี้ Mercedes-Benz ประเทศไทย เปิดตัวที่เครื่องยนต์อะไรบ้างครับ
ครับก็เปิดตัวด้วยกันสองเครื่องยนต์นะครับก็คือตัว
ครับ
E สามห้าศูนย์ E Plug-in Hybrid นะครับ
Plug in
ครับผมแล้วก็ E สองสองศูนย์ Diesel ครับพี่เต้ย
เฮ้ย เปิดพร้อมกันเลยเหรอ
เปิดพร้อมกันเลยครับ
เฮ้ย พี่ห้าวมากนะ
เซอร์ไพรส์ไหมครับเพราะพี่เต้ยโดน
สบาย
brief มาตอนเช้าว่ารุ่นเดียวพอไม่ครับเราประกาศสองราคาเลยครับวันนี้
ใช่ ประกาศสองราคา และที่นำมาโชว์นี่มีทั้งสองรุ่นเลยไหม
วันนี้เราโชว์เฉพาะตัวท็อปอย่างเดียวก่อนตัวดีเซลเนี่ยต้องเก็บไว้ก่อนฮะ
ตัวท็อป แต่ประกาศราคาเลย
แน่นอนครับทั้งราคาและสเปคมาครบครับเมื่อกี้ที่พี่เต้ยเอ่อ tie-in เข้ามานะครับว่าตัวนี้เป็นเอ่อ
ครับ
generation ใหม่อะไรต่างๆเนี่ยขอเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะครับว่า
ครับ อืม
E-Class เนี่ยถือว่าเป็นรถยนต์ที่ยอดขายดีที่สุดตลอดกาลของแบรนด์
ถูกต้อง
Mercedes-Benz นะครับยอดขายสะสมสูงสุดทั่วโลกนะครับจนถึงวันนี้ที่เปิดตัวรุ่นใหม่เนี่ยอยู่ที่ สิบหก ล้านคัน
ใช่
นะครับและนี่เป็น generation ที่ สิบ ของรถยนต์ E-Class ครับผม
ที่สิบแล้ว นี่คือเจนสิบนะ
ครับผม
ผ่านไปแล้ว สิบ รุ่นเก้ารุ่นผ่านไปแล้ว
ครับ ครับผม
สิบหก ล้านคันความไว้วางใจของคนทั่วโลก
ใช่ครับ
ที่ใช้เจ้า E-Class เจ้าตัวใหม่เด่นมาตั้งแต่ด้านหน้าด้านใน ที่ผมชอบที่สุดนะในความเป็น E-Class ใหม่ผมชอบภายใน แต่เดี๋ยวจะให้พี่ไก่ไปอธิบายแล้วกันว่าภายในเป็นอย่างไร
ครับ
แต่ในวันนี้ในเรื่องของหน้าตาและเครื่องยนต์ที่บอกว่าเป็น
ครับ
สามห้าศูนย์ อี
ครับ
Plug-in
ครับ
สามร้อยกว่าม้ามันเน้นๆมันเท่าไหร่พี่ไก่
สามร้อยสิบสาม แรงม้าครับ
สามร้อยสิบสามแรงม้าแรงบิดอะพี่
อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวครับ
โอ้ยโคตรแรงนะ
ครับ
ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น
ใช่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่
โดยประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหัวใจมันอยู่ที่เจ้าระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้า
อ่าฮะ
ตัวนี้เนี่ยชาร์จเต็มนะครับ วิ่งนะครับผ่านภายใต้มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี อยู่ที่
อ่ะ
หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งครับ
ชาร์จไฟวิ่ง อี วี ล้วนๆ
ใช่ครับ
ร้อยกว่าโล
ใช่ครับ
แบตขนาดเท่าไหร่ครับ
แบตตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์อาว
โอ้แบตก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
ใหญ่กว่าเดิมเท่าหนึ่ง
ไม่แต่ไม่ได้ใหญ่แบบเยอะแยะนะแต่
ถูกต้องครับ
performance เขาดี
ใช่ครับ
วิ่งได้ร้อยกว่าโล ดี ซี เอ ซี
เอ ซี สิบเอ็ด กิโลวัตต์อาว ดีซี
ไอ้
ห้าสิบห้า ครับ
เฮ้ย
ครับ
ดี ซี ไปห้าห้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
ชาร์จแป๊บเดียวนะ
ใช่ครับ
โอ้ยใช้ได้เลยใช้ได้เลยชาร์จก็ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
Fully Charge อยู่ในเวลา สามสิบ นาทีเต็มครับวิ่งได้ร้อยโลครับ
เออเต็มแน่นอนโอ้อ่ะพี่กายพาผมชมหน่อยหน้ากลางหลังเป็นไงบ้าง
ตัวนี้เลยเนี่ยโดดเด่นนะครับด้วยกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ
เข้ามาเลยครับช่างภาพเข้ามาเลย
แบบ Illuminated Grille นะฮะซึ่งจะมีไฟล้อมรอบกระจังหน้าแบบนี้มาให้ด้วย
อ่าตัวนี้มาแล้วมาแล้ว ตัวนี้ไฟรอบ
นะพร้อมกับเอ่อ Mercedes Star Pattern ตรงนี้ครับเจาะเข้าไปที่ด้านหน้าโลโก้ Mercedes-Benz เลยครับนี่คือครั้งแรกของรถยนต์
ครับ
E-Class ที่มีระบบ Driving Assistance Package Plus ที่สูงที่สุดของแบรนด์
โอ้โห
นั่นคือตัวนี้จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Emergency Stop ด้วย
มาแล้ว
มาแล้ว
อันนั้นใน S นะใน
ครับ
S ใน จี แอล เอส มาใส่ในเจ้า E ใหม่
ครับ
เอ้ยเวลาเรามีปัญหานะครับแบบเอาพูดง่ายๆเกิดภาวะที่เราขับรถไม่ได้เจ้ารถคันนี้เนี่ยอ่านหน้าตาเราอ่านสายตาเราเสร็จแล้วดูว่าเฮ้ยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
เขาพารถเข้าข้างทางจอดข้างทางแล้วไม่ได้เข้าแบบบุ๊บปั๊บนะเขาดูระบบความปลอดภัยรอบคันให้ด้วยค่อยๆเข้าข้างทางและจอดแล้ว
ถูกต้องครับ
เอส โอ เอส ด้วย
เอสโอเอส โทรเรียกรถพยาบาลแล้วก็รถสไลด์มาที่เกิดเหตุ
นี่
แล้วก็ให้ทั้งสองรุ่นเลย
นี่ สุดยอด เอาเหรอทั้งดีเซลทั้งเบนซิน
ดีเซลทั้ง plug-in ให้เทคโนโลยีนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรถยนต์ The New E-Class เลยครับพี่เต้ย
เฮ้ย ทำการบ้านมาดีเว้ยกลัวแพ้กลัวแพ้กลัวแพ้เขาเอ้ยแต่ดีครับลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุดไฟหน้าเป็นแบบไหนครับพี่กาย
<laughs> ครับ Digital Light แน่นอนครับพี่เต้ยเป็นเทคโนโลยีที่สูงที่สุดของ Mercedes-Benz ครับใส่มาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานครับ
โอ้ ยใส่ digital light ด้วยเว้ยตัวนี้ไอ้ย่าเออเว้ยไม่พอแพ้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยให้ของเยอะเลยเว้ย
<laughs>
ตอนชนะให้ของกุ๊บกิ๊บเลยพอแพ้เขาหน่อยให้เยอะโอ้แต่
ครับผม
ท่านผู้ชมจะดูหน้าตาของเจ้า E-Class ใหม่มันจะดูเป็นสปอร์ตนิดๆมันจะดูแบบภูมิฐานกึ่งสปอร์ตนะครับจะไม่เหมือนเจ้า
ครับ ครับ
E-Class เก่า E-Class เก่านี่จะดูภูมิฐานมากกว่าสปอร์ตแต่เนี่ยด้วยตัวฐานล้อนะครับด้วยตัวความสูงของตัวรถจะดูค่อนข้างที่จะแฟลตๆหน่อย
ครับ
จะดูวัยรุ่นมากขึ้น แต่ความภูมิฐานนั้นมันอยู่ด้านใน
ครับผม
ล้อยางเป็นยังไงบ้างครับพี่กายครับ
ล้อเป็นแบบ เอ เอ็ม จี Multi Spoke ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นล้อที่สปอร์ตมากๆ แล้วก็ให้ขนาดที่ใหญ่กว่ารุ่นเดิมนะครับ
โอ้ยให้เป็นยี่สิบเลยสองสี่ห้าสี่สิบ
ใช่ครับ ครับผม
โอ้ให้มิชลินโอ้โห Primacy ด้วย
ครับผม
ไอ้ยาเป็น E Primacy นะครับ
เป็น e-Primacy เพื่อสำหรับการวิ่งในโหมด
อ่า
อี วี โดยเฉพาะครับผม
อีวีอ่าแรงบิดตีนต้นดี
ครับ
ต้องหยุดหนักๆมันเลยต้องใช้โครงสร้างของยาง
ครับ
E
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับโหสุดยอด
ครับ
ด้านข้างกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวให้กล้องสามร้อยหกสิบองศามีมาแน่นอน
ถูกต้องครับ
หลังคา panoramic
ซันรูฟมีให้แน่นอนครับ
อ๋อหลังคาเป็นซันรูฟนะครับยังอ๋อ panoramic เลยนะท่านผู้ ชม
Panoramic Sunroof ครับ
อันนี้มาตัวเต็มเหมือนเมืองนอกเลย
ตัวเต็มเลย
นะครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระบบกุญแจเป็น digital key ครับ ก็คือใช้โทรศัพท์มือถือในการที่จะเอ่อเปิดล็อกแล้วก็สตาร์ทรถยนต์
นี่ ดู กุญแจเป็น digital key ด้วยนะจ๊ะนี่ดูดูดูมีโลโก้มีอะไรอยู่ที่กุญแจด้วยเป็นไง
ใช่ครับ ฮะ ครับ
นะครับโอ้ยใช้ได้ใช้ได้
โดยที่เราไม่ต้องพกกุญแจแล้ว ก็กุญแจไว้ที่บ้าน แล้วก็สามารถที่จะใส่ไว้ในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็แชร์ให้ได้สูงสุดถึง สิบหก คน
สิบหกท่าน
ใช่ครับ
แล้วนี่เวลาจะเข้าออกก็เข้าปกติอยู่แล้วใช่ไหมพี่ก็คือ
ปกติเลยเหมือน Keyless Go ทั่วไปคือแตะแล้วก็เปิดได้เลย ก็จะขึ้นเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือว่า unlock แล้ว
อ่าโอเคนี่ล็อกปิดล็อกได้หมด
ครับ ใช่ครับ
ในมือถือเรานะประตูปิดอันนี้เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ให้มาดีหูดปิดแรงเผลอ
Soft close มันต้องแบบว่าเบาๆนิดหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ
ดู soft close ให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานด้วยพี่กาย
ถูกต้องครับผม
ตัวดีเซลมาไหม
ตัวอ๋อตัวดีเซลไม่ได้ให้ตัว soft close มาฮะ
อ่าให้แต่ตัวเจ้าตัว plug-in ตัวท็อป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้ soft close มาดีเซลเดี๋ยวต้องไปรอดูราคาเท่าไหร่แต่เบนซินสี่ล้านนิดๆต้องมีแต่จะไปทะลุเท่าไหร่เดี๋ยวรู้กัน
ครับ มานี่เลยครับคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ยนี่ เอ ซี ดี ซี นะจ๊ะ
เอ ซี สิบเอ็ด
plug-in hybrid
ฮะ แล้วก็ ดี ซี ห้าสิบห้า
โอ้ยเป็น plug-in hybrid ที่ใส่ ดี ซี ได้ด้วยอ๋อเฮ้ยอย่างนี้น่าใช้ไว้พละกำลังห้าร้อยกว่านิวตันเมตรนี่แรงบิดกระจายนะนี่สองเจ็ดห้า
ครับผมเนี่ย
สามห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับล้อหลังใหญ่กว่า
ครับผม ครับผม
โอ้โห
kick sensor มีให้แน่นอนฝาท้ายไฟฟ้าฮะ
จุดเด่นของเขาไฟท้ายนี่เป็นรูปดาวแบบนี้โคตรเท่นะ
ครับ แบตเตอรี่เมื่อกี้ที่ผมบอกพี่เตยมันใหญ่ขึ้นเท่าหนึ่ง
ครับ
โดยประมาณจาก
อ่า
สิบสาม
อ่า
เป็นยี่สิบห้า
มาเป็นยี่สิบห้า
นะครับ แล้วก็วิ่งได้ไกลจากเดิม ห้าสิบเป็น
อืม
หนึ่งร้อยสิบห้า
ครับ
นะครับ แล้วก็แถมชาร์จเร็วกว่าเดิมอีกประมาณ ห้า เท่า แต่พื้นที่ Trunk Space เป็นแบบ Flat Trunk Space พร้อมพับเบาะได้เป็นแบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้บรรทุกสัมภาระได้ สามร้อยเจ็ดสิบ ลิตร
สามร้อยเจ็ดสิบลิตร
ครับผม
คือในตัวความเป็น plug-in hybrid เทคโนโลยียังไงแบตมันต้องอยู่ด้านล่างนะครับแต่เขาเนี่ยดีไซน์ออกมาใหม่ละ
ครับ
ให้มันเป็น trunk ที่เรียบสนิทลงไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะพับเบาะโดยสารนี่บริเวณปุ่มนี้ได้เพราะมันลึกมากนะผู้ชมเนี่ยลึกมากลึกติ้วเลยนะครับคือเก็บสัมภาระขนาดสูงเนี่ยไม่ได้แต่ถ้าคุณเป็นแนวยาวได้เต็มที่
ครับ ถุงกอล์ฟกระเป๋าเดินทางได้แน่นอนครับผม
สบาย นะครับแล้วก็นี่
สามารถพับได้เลย
หกสิบสี่สิบนะจ๊ะปรับได้เลยนะครับเดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมกดตัวนี้ให้ดูนี่นะปรับแฟลตลงไปเลยเฮ้ยเจ๋งเว้ยหกสิบสี่สิบตัวนี้ใหญ่มากใหญ่มากนี่ปิดไฟฟ้านะท่านผู้ชม มาอยู่แล้ว kick sensor มาให้อยู่แล้วแต่เนี่ยที่เด่นๆเนี่ยผมชอบในความเป็นไฟท้ายใหม่เนี่ยของเขา
ครับผม
อันนี้เป็นหนึ่งบุคลิกหนึ่งเอกลักษณ์ที่สื่อทั่วโลกให้คำนิยามว่ามันเป็นดาวที่วิ่งอยู่บนท้องถนนได้
ครับ ใช่ครับ แล้วก็นี่คือเป็นคอนเซปต์การออกแบบแบบ
นะครับ
Sensual Purity Generation ที่ สี่ และผสมผสานกับงานออกแบบที่เป็นตระกูลรถยนต์ไฟฟ้าของเราอย่างเช่นพวก
คือ
อี คิวต่างๆเนี่ยก็คือจะทำไฟท้ายเนี่ยให้ลิงก์กัน
อี คิว เอส อ
เปรียบเสมือนื
ม
โลกแห่งอนาคต
อ่าใช่ใช่ไฟนี่มันจะเต็มอยู่แล้ว
เชื่อมต่อถึงกันทั้งหมดครับ
นะครับ ท่อคู่นะท่านผู้ชมดู diffuser นี่โอ้โหบอกแล้วมันได้ทั้งสปอร์ตทั้งหรู
เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันดีกว่าครับพี่เต้ย
นะครับ ข้างในข้างในข้างในครับต้องไปดูข้างใน
พี่เต้ยไปดูที่เมืองนอกมาเป็นไงบ้างครับจอ
ครับ
super screen
ยาว
เครื่องเสียงเป็นไงบ้างครับ
เทพ
สี่มิติ
ใช่ครับเป็น
หน้ากล้องเซลฟี่
โฟร์ดี เป็น โฟร์ ดี
Head Up Display อะไรต่างๆขออนุญาตนะครับครบทุกอย่างที่ผมพูดถึงเลย
มาครบ มานี่เลย นี่พวงขวาด้วยโชว์ด้วยเปิดขายด้วย
ใช่ครับ
โอ้ท่านผู้ชมดูตัวนี้โห E-Class ตัวนี้ทำการบ้านมาดีเว้ย
หน้าจอ super screen ครับพร้อมกล้องเซลฟี่ด้านใน
เดี๋ยวผม
Head Up Display Burmester โฟร์ ดี Surround Sound System พร้อมกับตัวระบบเทคโนโลยีที่เรียกว่า Dolby Atmos ครับ
โอ้ยมาเต็มเว้ยโอ้โหนี่จอสกรีนใหญ่ขนาดนี้นี่แบ่งเป็นสามจออยู่แล้วนะครับจอมาตรวัดจอแสดงผลกลางแล้วก็จอสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าแต่มันสามารถลิงก์กันได้หมดนะจะแยกก็ได้จะลิงก์ก็ได้นะครับโหแล้วดูวัสดุพื้นผิวข้างในหนังนี่ใช้เป็นหนังอะไรครับพี่กาย
ใช่ครับ ครับ ตัวนี้เป็นหนัง leather ครับ leather ของตัวปกติของ
เป็นหนังปกติ
Mercedes-Benz แต่ว่าเป็นเบาะสปอร์ต
อ่า
เอ เอ็ม จี พวงมาลัยสปอร์ต เอ เอ็ม จี ทั้งคันครับ
โอ้ยท่านผู้ชมบอกเลยนะนั่งดีนั่งดีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เรากด Start Engine ไปเรียบร้อยแล้วนะ Start Engine แต่มัน Start ด้วยไฟฟ้า
ถูกต้องครับพี่เตย
และสิ่งหนึ่งที่สัมผัสเราได้ในตอนนี้คือเบาะนวดด้วยเหรอ
ไม่ได้มีเบาะนวดครับแต่ว่าจะมีลำโพงอยู่ในเบาะ
ไอ้ที่สั่นๆนี่คือลำโพง
ถูกต้องครับ
อันนี้เหมือนเมืองนอกเลยนะ
ใช่ครับเป็น Burmester โฟร์ ดี Surround Sound System พร้อม Spatial Audio แบบ Dolby Atmos ครับ
โอ้ยที่ท่านผู้ชมรู้ว่ามันสั่นตึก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 ที่หลังผมอยู่เลยเนี่ย
ตามจังหวะเพลงครับ
ตามจังหวะเพลงอยู่นี่เลยนี่ memory สามตำแหน่งนะจ๊ะอุ่นร้อนอุ่นเย็นได้นะจ๊ะอันนี้ทั้งเบาะคู่หน้าเลยนะผู้โดยสารตอนหน้าได้ผู้ขับได้ด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหถ้าใส่เสียงจริงๆผมบอกได้เลยครับเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่โคตร
ครับ ครับผม
love เลย
อย่างตอนนี้พี่เต้ยนั่งเบาะ position เป็นยังไงบ้างสบายไหมครับ
สบายครับ
ตอนนี้ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบผมเหลือที่วางขานะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูประมาณว่าโทรศัพท์เนี่ยฮะเหลือเนี่ยมากกว่าโทรศัพท์หนึ่งเครื่องแล้วผมนั่งเต็มๆเนี่ยฮะ
ยังเหลือขาอยู่ โอ้โห โอ้โหนี่ผม
เหลือโทรศัพท์เป็นเครื่องอะฮะ
นี่ผมยืดยืดเต็มอ่ะยืดแบบยืดเกินเลยอ่ะถ้าใช้จริงผมอยู่ประมาณนี้
ครับ
นะครับที่นั่งหลังร้อยแปดสิบสบายๆผู้โดยสารหลัง
ประมาณนี้ครับพี่เต้ยที่ผมเหลือที่
โอ้โหเยอะมากเยอะมาก
เนี่ยฮะผมนั่งเต็มๆเลย
โอ้โห แล้วนี่ดู โอ้โห ที่วางแก้วน้ำสองแก้ว wireless charge ให้
Wireless Charge ครับผม
นะครับ โอ้โห กล้อง สามร้อยหกสิบ ชัดเปียๆ
กล้องเซลฟี่ด้านหน้าครับ ไว้สำหรับใช้คุย video conference ก็มีมาให้
อ๋อ
แล้วก็ใช้กล้องตัวนี้ในการเป็น Face ไอ ดี Scan ด้วยครับพี่เต้ย
อ่า นี่มี Face ไอ ดี สแกนได้ด้วยแล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อันนี้กฎหมายบ้านเราได้แล้วใช่ไหมครับ Face ไอดีสแกนอ๋อโอเค
ได้แล้วครับเรียบร้อย แล้วก็พี่เต้ยลองแตะหน้าจอ Co-Driver Display แล้วกด Power On เลยครับ แล้วก็กดไม่มีผู้ใช้ครับ
นี่ ไม่มีผู้ใช้
โอเคครับ
กำลังเพลิดเพลินอยู่ใช่ไหม ต้องใช้แน่นอน ผมเป็นภาษาไทยด้วย
ครับ ใช่ครับ จะสังเกตว่าเมนูเนี้ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น
เฮ้ย
แล้วก็ออกแบบเป็นแบบ สาม มิติ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูข่าวในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ
สวยมาก
Euro เอ็น แคป เริ่มแล้วฮะกำหนดที่ให้รถยนต์ที่ถ้าไม่มีปุ่มจะโดนหักคะแนนไปเรื่อยๆสำหรับเรื่องความปลอดภัย
อืมอืม
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราออกแบบรูปแบบปุ่มที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และเป็น สาม มิติ ให้คนขับเนี่ยได้เห็นชัดเจน แล้วก็รวมถึงการใช้สีที่แตกต่างกันเห็นไหมฮะ
อืม
เนี่ยฮะจะใช้สีที่แตกต่างกันเพื่อที่จะให้ได้
เออเนี่ยนี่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 
กดได้อย่างปลอดภัยครับ
ง่ายขึ้น อ๋อ
ง่ายขึ้น
ไม่ต้องมานั่งเพ่งมอง
ใช่ครับ แล้วก็
ใช้เป็นตัวสังเกตได้อ๋อ
ใช่ครับ เนี่ยฮะก็จะมีการเคลื่อนที่ที่นั่งแล้วก็มีไฟในรถรวมถึงนะครับ
โอ้
ตัวนี้เนี่ยเราเคยเห็นแล้ว
ครับ
เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น
อืม
นะครับในรุ่น อี คิว เอส ตัวนี้เป็นรูปแบบใหม่เป็น third generation of เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ หรือเราเรียกชื่อภายในว่าเป็น Gen ทเวนตี้ เอ็กซ์ นั่นคือหมายความว่าสามารถ
Gen ทเวนตี้ เอ็กซ์
ใช่ครับ สามารถที่จะลงแอปพลิเคชันได้ในอนาคตนะครับ ดูอย่างเช่น Netflix นะครับ หรือแม้กระทั่งเล่นแอปพลิเคชันเว็บไซต์
อ๋อ โอเค
หรือลง Microsoft Teams ไว้ในตัวรถได้เลยโหลดเกมเล่นได้เลยใช่ครับ
สบายเลยนะ โอ้โห นี่เป็นแบบ Butterfly
ใช่ครับ
ยู เอส บี ซี สองจุดอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของด้านหลังนะ เพราะว่าเจ้า E-Class เนี่ย ในวันที่เราไปขับมาเราบอกได้เลยว่าเราชอบทั้งเป็นคนขับ และชอบที่เป็นคนนั่ง แต่ E-Class เดิมๆเนี่ยจะเน้นการนั่ง
ใช่ครับ
แต่ในครั้งนี้เนี่ยด้วยพละกำลังเครื่องยนต์ สามร้อย กว่าม้า ห้าร้อย กว่านิวตันเมตรเนี่ยทำให้มันขับได้ดีด้วย เพราะช่วงลงช่วงล่างเขาเซ็ตมาดีมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ในวันนี้เดี๋ยวต้องไปดูกัน เพราะผมยังไม่ได้ขับซีรีส์ห้าใหม่
ครับ
อันนี้ยังบอกไม่ได้ว่าตัวไหนดีกว่ากัน แต่เดี๋ยวเราจะไปดูเวอร์ชั่นในไทยนะครับ แล้วทาง Mercedes-Benz บอกว่าในวันที่เรามาแนวนี้
ครับ
เป็น Launch Edition
Lot Edition ครับ จะมีเพียงแค่ period ช่วงสั้น
เฮ้ย
นะครับ โดยประมาณ อ่ะ กลมๆ ง่ายๆ ประมาณไม่เกิน ห้าถึงหก เดือนสำหรับ supply รถยนต์ตัวนี้
ล็อตนี้
ล็อตนี้
เนี่ยที่เราบอก OPTION เนี่ย ไฟหน้าจอกระจังเรืองสงเรืองแสงอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
อยู่ในล็อตแรก
อยู่ในล็อตแรก
ล็อตต่อไปยังไม่รู้ว่า OPTION ไหนจะมีเพิ่มหรือหายไป
ใช่ครับ ต้องอุบไว้ก่อน เราอุบไว้ก่อน แต่ก่อนที่จะไปดูด้านหลังครับ
เอ อ ครับ
พี่เต้ยกำลังจะมาดู
โอ้ยดู
Comfort Feature ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมมีอีกหนึ่ง Comfort Feature ที่อยากจะโชว์คุณผู้ชมนั่นก็คือตัวเขาเรียกว่า Digital Air Vent ครับตัวนี้นี่นะครับ สมมติพี่เต้ยนั่งอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ อยากที่จะให้แอร์เนี่ยเป่าที่บริเวณศีรษะครับ สามารถกดได้เลย ซึ่งเป็น Digital Air Vent เป็นแบบ
เฮ้ยนี่
ไฟฟ้า
ปรับเฉยเลย
ใช่ครับ หรือแม้กระทั่งตัวนี้ครับ เขาก็จะปรับให้อัตโนมัติ
เอ้ย
ดังนั้นเวลาที่พี่เต้ย login เอ่อ Mercedes Me นะครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วย้ายตำแหน่งเนี่ย flap air ก็จะปรับตามที่ได้ preset เอาไว้ล่วงหน้า
อ๋อเพราะเขาอ่านดูตามนี่ด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับเนี่ย
อ๋อ
นี่ครับ
เจ๋งเลยโอ้โหไฮเทคขึ้นมาเยอะนะครับวันนี้ต้องมาศึกษาเพิ่มกันเลย เพราะว่า
ใช่ครับ
มันเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์อีกตัวหนึ่งที่เข้ามาในนี้เลย
ถูกต้องครับ
นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปนั่งหลังกันดีกว่าครับ เพราะว่า
ครับผม
เบนซ์บูธเบนซ์ปีนี้เยอะมากเลยเนี่ยแคมเปญเขาก็ไม่น้อย เดี๋ยววันนี้ต้องบอกให้เกือบเกือบครบ
ไม่น้อยครับ
บอกครบไม่ได้เดี๋ยวแฟนไม่เดินเข้ามาในงานนะครับต้องให้เข้ามาในงานแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งหลังกับพี่กายหน่อย
โอเคครับ นะครับ ได้เลยครับยินดีครับ
ดูซิว่าอีกหนึ่งหัวใจของเจ้า E-Class ใหม่เนี่ยเป็นอย่างไรครับไปดูกัน
ครับ
มาครับข้างในพี่กายนั่งรออยู่แล้ว
แล้วที่บ้านอ่ะก็คือเห็นว่าเราไม่ได้เป็นอะไร
โอ้ ใหญ่เว้ย
เมื่อสักครู่นี้พี่เต้ยปรับเบาะค้างเอาไว้ด้านหน้า
ใช่ครับ
ที่นั่งแบบสบายๆเลย แล้วตอนนี้ดูเราสองคนนั่งอยู่ฮะ
โอ้ท่านผู้ชมดู legroom ดูพื้นที่ที่เหลือ
แอร์สี่โซนพร้อมเครื่องฟอกอากาศ สี่โซนแยกซ้ายขวาพร้อมเครื่องฟอกอากาศมาให้ครับตำแหน่งที่เท้าแขนก็มีมาให้นะครับ ที่วางแก้วน้ำต่างๆ ตัวนี้ก็มีคร้บถ้วน
เอ ยเอ้ย
ตำแหน่งในการวางที่เท้าแขนคือเสมอ balance กันทั้งซ้ายและขวา
เฮ้ยใหญ่ครับท่านผู้ชมใหญ่เลยคือดีเลยอ่ะอันนี้นะครับช่ององช่องแอร์มาครบหลังคา panoramic sunroof มีม่านไฟฟ้าบังให้อยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงไม่ใช่เป็นหลังคาโล่งนะครับมีม่านไฟฟ้ามาโอ้ย เจ๋งเว้ยแล้วนี่นี่นี่ที่ผมชอบนี่ม่านมีม่านไม่รู้เป็นไรชอบม่านจริง
มีม่านมาให้ ครับแล้วก็สาเหตุที่เรานั่งสบายแบบนี้เพราะฐานล้อเนี่ยเขา
ๆครับ ยาวขึ้น
ยาวขึ้นกว่าเดิมเนี่ย ยี่สิบสองมิลลิเมตรจากรุ่นเดิม
ใช่ ยาวกว่ารุ่นเดิม
นะครับทำให้พื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยนะครับดีมากๆเลยรวมถึงการออกแบบเบาะรองนั่งแบบใหม่ ถ้ารุ่นเดิมจะสังเกตมันจะสั้นลงหน่อย
ใช่
ตัวนี้เนี่ยจะดีไซน์ให้ตามหลักสรีระศาสตร์นะครับให้รองรับทุกส่วนของเรารวมถึง
ตัวนี้มันมารับนี่ สะโพกสะโพก
ใช่ครับ จะสังเกตว่านั่งแล้วมันจะ firm มากขึ้น
เออนั่งดีเว้ย นั่งดีครับท่านผู้ชมบอกเลยว่านั่งดีอันเนี้ยเราไปลองนั่งลองขับมาแล้วคือในเมืองนอกเนี่ยผมไม่แน่ใจเวอร์ชันเมืองนอกเนี่ยช่วงล่างมันจะออกนุ่มๆนิดนึงไม่แน่ใจว่าพอมาเป็นเวอร์ชันเมืองไทยเนี่ยทางพี่กายได้มีการปรับอะไรให้มัน match กับถนนถนนบ้านเราหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบจริงๆนะครับเดี๋ยวต้องไปลองขับกัน
ต้องไปลองขับกันดูเร็วๆนี้ครับพี่เต้ย
นะแต่ว่า ในในหัวใจของเขาครับท่านผู้ชมครับความเป็น E-Class ใน gen นี้นะ คือความไฮเทคมาเต็มทั้งในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นไฮเทคหน้าจอเต็มขนาดนี้ระบบขับขี่เครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริดนะครับมาเต็มแล้วถ้าเป็นดีเซลพี่กายเครื่องยนต์มันเท่าไหร่แรงม้ามันเท่าไหร่แรงบิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นดีเซลก็ใช้เครื่องยนต์เป็น โอ เอ็ม หกห้าสี่ นะครับ ซึ่งจะเป็น สี่ สูบแถวเรียงขนาด สองพัน ซีซี แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าครับ
ร้อยเก้าสี่โอเคก็เดิมๆนะครับแรงบิดก็ทะลุทะลุอยู่แล้ว
ครับ เดิมๆใช่ครับ แต่ว่าเพิ่มเทคโนโลยีที่เรียกว่า Integrated Starter Generator ทู นะครับ ก็คือเป็นระบบ Mild Hybrid เข้ามา
ไงไฮบริดเข้ามา
ครับผม ซึ่งคุณผู้ชมเทียบง่ายๆครับ เจ้า Mild Hybrid เนี่ยนะครับ จะทำให้คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าสู่ภาวะ Engine Mode ขณะขับขี่เนี่ย
อืม
โดยประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นเราวิ่ง
อุ้ยเยอะนะ
สองร้อย เนี่ย Engine Off จะประมาณ ยี่สิบ กิโลเท่าที่กายทดสอบมา
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นหมายความว่ามันมีภาวะกึ่งๆ จะเป็นรถไฟฟ้าแล้วฮะ
เกือบละเกือบละ
เวลาเราถอนเท้าจากคันเร่งเนี่ยเครื่องยนต์ดับเป็น Engine Off ได้เลย
แบตเท่าไหร่ครับสี่สิบ
สี่สิบแปด โวลต์
อืมแบตก็เป็นแบตขนาดเดียวกับที่เป็น mild hybrid ทั่วๆไป
ใช่ครับ และยังคงได้หน้าจอแบบ Super Screen เต็มแบบนี้เหมือนกัน
เฮ้ยหน้าจอ เต็มนี้ด้วยเหรอ
ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี เหมือนกัน ล้อเอเอ็มจี
ไอ้ย่า
เหมือนกัน
โหยโคตรโหดอ่ะ
ครับ
มาโหดมาก คือถ้าใครรักความเป็นไฮบริดก็มาที่ plug-in hybrid ได้ถ้าใครรักความเป็นดีเซล
ใช่ครับ ครับ
แต่มีไฟฟ้าเข้ามาช่วยด้วยเป็น
ครับ
mild hybrid แหละ เป็น mild hybrid ดีเซล ก็ยัง love ความเป็นดีเซลได้อยู่
ครับผม ครับ
ค่าตัวครับพี่กายตัวนี้เท่าไหร่
ให้พี่เต้ยเดาจากที่พี่เต้ยเห็นราคาตัวเดิมและสี่ล้านสองหมื่นสำหรับ generation ที่แล้วนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยพี่เต้ยคิดว่าน่าจะได้เท่าไหร่
ยืนสี่ล้านสองก็เหนื่อยแล้ว เอาไว้ยืนเท่าเดิมนะ เหนื่อยเอาไปสี่
เดิมสี่ล้านสองหมื่นฮะ
ใช่อ๋อสี่ล้านอ่าสี่ล้านสองหมื่นยังไงตัวเนี้ยด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรเนี่ยต้องทะลุสี่ล้านอยู่แล้วล่ะผมว่าสักสี่สามห้าสี่เก้าสี่สามเก้าอ่ะ
ฮะ อืม ไม่ครับ
ตัวเนี้ย
สี่ล้านสองแสนห้าหมื่นบาทครับ
โอ้แพงจากรุ่นเดิมมาสองแสนเองอ่ะ
ครับ
โหแต่ให้มาเยอะจริง ถ้าเทียบกันแล้วให้เยอะจริง โอ้โห แล้วดีเซลอะพี่
ดีเซลอยู่ที่สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทครับ ในชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ล้อ เอ เอ็มจีจอ Super Screen
ไม่ถึงสี่ โอ้ยเขายังไงก็วันนี้เขาประกาศชนแน่นอนครับ ประกาศชนกับคู่แข่งอย่าง BMW Series ห้า ใหม่แน่นอน อันนี้แล้วแต่แฟนๆ
ครับผม
ยังไงเทคโนโลยีที่ผมเรียนได้ทราบแล้วเทคโนโลยีเขาใส่เต็มเขาใส่ครบ
ครับ
นะครับ ในความเป็นเจ้า E-Class ตัวใหม่นี้นะ Model Year สองศูนย์สี่โหใส่ใส่ครบ แฟนๆ เดินเข้ามาดูเลยเดินมาเปรียบกันเลย เปรียบมวยกันเลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปเปรียบมวยให้เห็นด้วยว่า สอง แบรนด์นี้ สอง รุ่นนี้ใครได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องไหน
ครับผม
นะครับ แต่ตัวนี้ได้เปรียบแต่ว่าผมขับมาแล้ว ผมบอก feeling ได้ว่า feeling เขาออกจะสนุกได้สบายด้วยนะครับอันนี้ยอมรับว่าเป็น E-Class ที่อยากได้ทั้งเป็นผู้ขับและอยากจะมาเป็นทั้งผู้นั่งด้วย
ครับผม
แคมเปญนอกจากตัวนี้แล้วพี่กาย เนี่ยพอนั่งสบายก็ไม่อยากย้ายแล้วเนี่ย
ครับ ไม่อยากย้าย
ไม่อยากย้ายแล้วเหมือนเจ้าจี
<laughs>
แอล เอส เหมือนกับเจ้าตัวอื่นเลย
ครับ
แคมเปญปีนี้ของ Mercedes-Benz วันนี้เป็น Retail of the Future ราคาเดียวกันทั่วไป
ใช่ครับ
นะครับ ในบูธของ Benz เนี่ยเรามีอะไรบ้างเมื่อกี้ผมเห็นกาวิงมา
ครับ อันนั้นเอามาโชว์คู่กับ Vision หนึ่ง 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 เลย
โอ้ยกาวิงนี่ก็เทพแล้วท่านผู้ชมครับ ปีกนกขึ้นมา
ครับ
อันนี้มาชมกันได้เลย
มาชมกันได้เลย
แต่ขึ้นไปไม่ได้แค่นั้นเอง ชมห่างๆนิดนึงเพราะตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น
ชมห่างๆฮะ
rare item แล้วตำนาน
เป็น classic car แล้วฮะ
ละ classic car แล้ว
ใช่ครับ
แตะต้องกันไม่ได้แล้วตัวนี้
งวดนี้ผมมีแจกครับ
แจกรถเลยเหรอ
ไม่ครับ แจกทองคำ
เฮ้ ยังไงพี่กาย
เราแจกบาทสองบาทมันก็น้อยไป
คุยบาทสองบาทอย่าไปอย่ามาคุยกัน เราไม่ใช่กระบะ
ใช่ฮะ
อ่า แจกไง
สำหรับรถยนต์ ซี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Line นะครับ ราคา สองล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ตัวนั้นผมชอบมาก ซีสองศูนย์
ครับ
ดี
ซื้อมีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำหนัก สามสิบ บาท
เฮียสามสิบบาทลุ้นรับนะ
สามสิบบาท ลุ้นรับทองคำหนักสามสิบบาทฮะคุณผู้ชม
โอ้ยสามสิบบาทนี่ก็เท่าไหร่ล้านได้มา
รวมๆล้านกว่าบาทฮะ
โอ้โห ซี สองสองศูนย์ ดี แต่ตัวนี้ดี ซี สองศูนย์ ดี ผมชอบ ผมบอกได้เลยว่าถ้าเขาเปิดมาตั้งแต่ตัวแรกนะ
ครับ
ไม่ไปย่องแย่งย่องแย่งกับรุ่นอื่นนะทำเป็นรุ่น
ฮะ
trim นี้มาเลยนะ โอ้โห สุดขับดี
และที่สำคัญครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พี่เต้ยปล่อยคลิปไปแล้วสำหรับ
จ้ะ อ่าอ่า
จีแอล เอส Facelift
ใช่ครับตัวนั้น
ที่ผ่านมารุ่น Before Facelift นะครับ
ห้าล้าน เอารุ่นก่อน
รุ่นก่อนเรามีส่วนลดให้ หกแสน
รุ่นก่อนส่วนลดหกแสน
จาก หกล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท ลดไปอีก หกแสน เลยครับ
โอ้โหน่ากลัวเว้ยอ้าว
ครับ
แล้วเจ้าตัว E อ่ะ
E ตัวเดิม
E ตัวเนี้ยอ่ะสี่ล้านสอง สี่สองห้ากับสามเก้า
ครับ
E เดิมสี่ล้านสองหมื่นบาทพี่จะให้ลูกค้ายังไงให้เขาแบบ
คุยกันง่ายๆพี่เต้ยคุยกันง่ายๆ
ไม่สะเทือนใจ
พี่เต้ยสามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น
อืม
บาทไปเลย
โอ้ยมึงลงไปแปดแสนเลยเหรอ
ครับ
เอ้าถ้าอย่างเงี้ยมันมี concept ได้แล้วว่าซื้อรุ่นเก่าไม่เสียดาย
ไม่เสียดายแน่นอน
ไม่รู้สึกว่าเราอะไรเพราะว่าลดไปแปดแสนแล้วมันก็ยังดีอยู่เทคโนโลยีเครื่องยนต์ช่วงลงช่วงล่างก็ยังดีอยู่
ครับ ห่างกับรุ่นใหม่ล้านกว่าบาท
ล้านหนึ่ง
ล้านกว่าบาทฮะ
เออ หาเงินรุ่นไหนล้านหนึ่งมีมีตรรกะเลย
ใช่
อ่าอ่ารุ่นใหม่ไปบวกล้านไอ้ตัวนั้นลบล้าน
ครับ
โหยสุดในงานนี้พี่กายอยากขายตัวไหนบ้างมี Vision มามีมี Vision โฟร์อีเลฟเว่นอะไรของพี่นะเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรของพี่นะ
Vision one eleven พี่
เออนั่นน่ะมี Vision ตัวนั้นปีกนกมาเหมือนกันมีโชว์
ครับ
มีแคมเปญสะเดวสะเดวในทุกรุ่นด้วยนะ
ฮะ
โอ
เมื่อพี่เต้ยพูดถึง
้
Vision one eleven แล้วเนี่ยครับเขา
ครับ
tie-in เข้ามาแล้ว นี่เขามีสคริปต์มา
อืม
พี่เต้ยก็มีสคริปต์มา
<laughs>
พี่เต้ยเขากำลังหมายถึงรถยนต์ไฟฟ้าอีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ
ครับ
Mercedes-Benz และรวมถึงครับ
ครับ
เราอัปเกรดของ เรา dump ราคาลงมาเรียกได้ว่าดึงดูดใจมาก
พูดถึง อี คิว เอส
ๆ ถูกต้องครับ งั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
บ้าไปไปตัวนู้น
ครับพี่เต้ย
นี่เลยใช่ไหมพี่ตัวนี้
อี คิว เอส
สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์ plus ลูกค้าคุ้นเคยในเวอร์ชัน ห้าร้อย โฟร์เมติก ในราคาที่เจ็ดล้านเก้า
ใช่ใช่ เจ็ดเก้าถูกต้อง
ครับ คันนี้เป็น สี่ห้าศูนย์ plus เอ เอ็ม จี Dynamic ตัวใหม่
ตัวใหม่อ่า
และคันนี้เป็นรถยนต์นำเข้าด้วย มีจำนวนจำกัดด้วย
ครับ อ๋อ
นะครับ ราคาครับ ห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่น
โอ้โหหกล้านหกล้านโอ้โหนี่ไม่ได้บอกว่าแพงนะโอ้โหเขาทำราคามาน่ากลัวว่ะ
Electric Range เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
วิ่งเจ็ดร้อย
ดี ซี ชาร์จ สองร้อย ข้างนอกเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมฮะ เหมือนตัว ห้าร้อย โฟร์ เลยนะครับ digital light นะครับ
ใช่
การตกแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับ ล้อขนาดใหญ่มาหมดครับ แต่ไฮไลท์อยู่ด้านหลังนี้ครับ
สิ่งที่เป็นพระเอกของเขาที่พี่กายพี่กายเขาแอบโชว์ผมมาและทำให้ผมประทับใจนะนี่ครับกล้องเข้ามานี่เลยมาดูเบาะนี้เบาะนี่ธรรมดาก็เดิมๆถูกไหมพี่กายแต่ดูเฮ้ยปรับได้เว้ยนี่ปรับเอนได้ด้วยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปนั่งสักนิดนี่โอ้นี่ปรับนี่นะปรับตรงนี้นะโอ้โหนี่เลยอ่ะปรับมาหุยโอเคมากเดี๋ยวให้พี่กายเข้ามาฝั่งนี้เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะพี่กายเออเพราะ
เล่าให้พี่เต้ยฟังง่ายๆเลยครับว่าฐานรองนั่งครับ
มันยาวขึ้น
ขยายใหญ่กว่ารุ่นเดิมนะครับ
ใช่
สิบ มิลลิเมตร แล้วก็การปรับเอนนอนบวกอีก
มีหน้า
เก้า องศาครับพี่เต้ย
โอ้ มีหน้าล่ะ มัน
มันดูนั่งแล้วมันเข้าสรีระดีไหมฮะเนี่ยตรงนี้ยืดขึ้นมา
เอ อใช่ใช่ใช่ ยืดออกมาสิบมิลโอ้ยโอเคมีหน้ามันมารับตรงนี้ดี
ใช่ครับ
โอ้แล้วนี่ อ้าว
wireless charge มาให้ด้วย
มี wireless charge ด้วย
ครับนี่ฮะ ก็สามารถวางโทรศัพท์เป็น wireless charge ได้นะครับ
อ๋อครับผม
นี่เลย
อันนี้เหมือนเดิม
ที่เก็บโทรศัพท์เพิ่มอีกตำแหน่งหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ มีแอร์สี่โซนให้
แอร์สี่โซน
เครื่องฟอกอากาศ HEPA หน้าจอมาเต็มแบบ
super screen เต็มอยู่ แล้ว
Hyper Screen กันเลยนะครับ เครื่องเสียงแบบ Burmester ทรี ดี Dolby Atmos ให้เต็ม
พอ
เราขายแค่ ห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาท
โอ้ห้าล้านเก้านี่ห้าล้านเก้านี่ลบราคาฟันใช้ได้ และอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบในเจ้า อี คิว เอส นะ นี่ที่พนักพิงศีรษะนี้มันนุ่มมาก มันเป็น S Class
เราเพิ่มเราเพิ่มเราเอา S-Class มาใส่เลย
ใช่ เพราะเดิมเนี่ยมันไม่มีเดิมแม่ง
มันนี่
เดิมแม่งเป็น อี คิว เอส เป็นอะไรก็รถไฟฟ้าที่มีคำว่า S แต่นั่งหลังไม่สบาย
ใช่ครับ
แต่ในวันนี้เอ้ยผมว่าเขาฟัง เพราะเขาฟังผู้บริโภคแหละ ฟังความต้องการว่าพอเป็น S แล้วเนี่ยต้องนั่งหลังได้ด้วย
ใช่ครับ
เพราะเจ้า อี คิว เอส ตัวเดิมเนี่ยนั่งหลังไม่สะดวกนะครับมันแคบขับ
ไม่สะดวกถูกต้องครับ
เน้นขับอย่างเดียว แต่ตอนนี้เฮ้ย
เป็นไงฮะ
อี คิว เอส คือ S แล้ว
ที่สำคัญครับ หมอนที่เราเห็นใน Maybach
เออ
หมอนอิง
อ่า
มีให้ใน อี คิว เอส ด้วย
เอาละให้ด้วยเหรอ
ให้เป็นหมอนอิงเหมือน
โอ้
Maybach เลยฮะ
กลัวขายไม่ได้ใส่มาซะเต็ม <laughs> เฮ้ยแต่ดีเนี่ยลูกค้าได้ประโยชน์สุดๆเลย
เราเก็บเสียงคอมเมนต์ต่างๆนะครับ
และ ครับ
ทุกๆคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นทั้งพี่ๆรีวิวแล้วลูกค้าไปคอมเมนต์ด้านใต้เนี่ยเราเอาเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุง
ฟังมาหมด อืม
product ของเราในรุ่นต่อๆไปครับ
สุดครับสุดสุดวันนี้นะครับ ใครมาบางกอก International Motor Show นะครับ มาดูเลยครับ E-Class ใหม่มาแล้ว เจ้า อี คิว เอส ที่ปรับปรุงเพิ่มเติมให้มันอร่อยมากขึ้น ให้มันเหมาะสมมากขึ้น ที่บูธ Mercedes-Benz มาดูแคมเปญด้วยก็ดีนะ แถมทองเข้าไปได้ยังไงตั้ง สามสิบ บาทกับเจ้า ซี สอง สอง ศูนย์ ดี
ใช่ครับ
นะครับ มาที่งานบางกอก International Motor Show อย่าลืมแวะมาที่บูธ Mercedes-Benz ครับ ของดีรอคุณอยู่ครับ ทั้งแคมเปญทั้งรถใหม่ครับ วันนี้ขอลาไปเดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่บูธอื่นก่อนแต่ขอประเดิมที่เบนซ์เป็นบูธแรกของ Autolife Thailand ครับผมขอบคุณพี่กายนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณพี่เต้ยครับขอบคุณคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปต่อไปครับ
สวัสดีครับ